สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาแชร์เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการใช้โปรแกรม Mach3 กันนะครับ เป็นปุ่มในหน้า interface นะครับ เป็นปุ่ม Z Inhibit นะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ ตัวนี้ก็จะเป็นโปรแกรม Mach3 นะครับ เป็นหน้า interface เขานะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่จะมา แชร์ให้เพื่อนๆนะครับ เป็นปุ่ม on off ของ Z Inhibit นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ ปุ่ม on off Z inhibit นะครับ ก็ทำหน้าที่ตัดคำสั่งแกน Z นะครับ ไม่ให้ทำการยกขึ้นหรือยกลงนะครับ ประโยชน์ก็คือเวลาเราจะทดลองกัดชิ้นงานนะครับ ตัว Z ก็จะไม่ยกขึ้นหรือกดลงนะครับ จะอยู่ที่ 00 ตลอด แต่ว่างานแกน x y ก็ยังวิ่งปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยวดูเลยครับ ครับเพื่อนๆก่อนอื่นผมจะทำการเปิดไฟล์งานก่อนนะครับ จะเป็นรูปดาวนะครับ มีลักษณะเป็นภาพ นูนต่ำนะครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นแกน Z มันก็จะยกขึ้นยกลงตลอดนะครับ แต่เราอยากจะ ทดสอบ ให้เป็นระนาบดูก่อนนะครับ กันดอกเราไปชนกับผิวชิ้นงานนะครับ จะเป็นรูปแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ให้เราหาจุด ได้จุดหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ อย่างนี้นะครับ จะลอยขึ้นจากพื้นอยู่นะครับ แล้วผมก็จะทำการ set zero นะครับ ทุกแกนนะครับ เพื่อนๆ เป็นการทดสอบ ตัดจริงนะครับ ก่อนตัดจริงนะครับ แกนก็จะ Z ก็จะยก แล้วก็กดลงมาเรื่อยๆนะครับ กดลงกดลง ลึกที่ 20 มิลนะครับ ตัวนี้ก็กดเกือบต่ำพื้นเลยนะครับ แกน Z ยังทำงานตลอดนะครับเพื่อนๆ มีการยกขึ้นยกลงตลอดนะครับ ทำให้อาจจะไปชนชิ้นผิวชิ้นงานได้นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเรามากด ปุ่มนี้ออฟนะครับ เป็นขึ้นสีนะครับ นี่นะ แกน Z จะอยู่ที่ตำแหน่ง0นะครับ แต่ XY ก็วิ่งตามปกตินะครับเพื่อนๆ โค้ดก็รันไปเรื่อยนะครับ แกน Z จะไม่ทำงานแล้วนะครับ แต่ XY ยังทำงานนะครับ ครับ ถ้าอยากให้เขากลับมาขึ้นลงเหมือนเดิมก็กด ตรงนี้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเขาจะกลับมาวิ่งขึ้นวิ่งลงเหมือนเดิมนะครับ <coughs> ตัวนี้ครับ ถ้าอยาก ให้คงที่ที่0 Z0 ก็กดอีกครั้งหนึ่ง ก็เหมาะสำหรับถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่เป็นปากกานะครับลองวาด กับพื้นกระดาษแบบนี้ก็ได้เลยนะครับ <coughs> ใช้ปุ่มนี้ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับกดติดตามด้วยนะครับ